ใช่ครับผมแล้วก็สามารถเอามาใช้กับเวลาแบบอยู่บนเวทีได้ครับผมแต่ถ้าเกิดถามแรงบันดาลใจถ้าเกิดพูดถึงศิลปินคนหนึ่งที่ชอบก็ชอบหวังอี้ป๋อครับผมใช่
หวังอี้ป๋อ
ครับ
อ๋อ
เพราะเป็นนักแสดงที่แบบเต้นเก่งมากถ้าเกิดใครในที่นี้แต่คนได้เห็นแบบคือเขาเป็นนักแสดงเหมือนเราที่แบบทำงานค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าแบบ skill การเต้นเขาเต้นเป็นทุกสไตล์แล้วก็แบบความสามารถคือแบบระดับแบบแดนเซอร์แบบเก่งๆเลยอะครับใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถไปนะครับ
ก็ชอบ ใช่ครับใช่
Okay, so
หล่อจริง เออเต้นเก่งด้วยนะเออเอานั่งก่อนนั่งก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ครับผมครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเติร์ดครับ
ครับผม
ใช่
ครับไม่ถามเป็นแบบมารยาทก่อน
อ๋อชื่อเติร์ดครับใช่ครับเอาละวันนี้แฟนคลับเยอะมากๆ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเยอะมากเลยก็เป็นปีแรกที่จัดแล้วแบบว่าคนเยอะขนาดนี้ครับ
จริงๆถ้าเยอะขนาดเนี้ยผมว่าเดี๋ยวในปีหน้าไปเปิด Impact เมืองทองเลยไหม เออ
อยากให้เปิดไหมครับ แต่จะมาทุกคนใช่ไหม
ผมว่าน่าจะเกินมากกว่านั้นด้วยนะ
โอ้ยครับสาธุเลยครับ
เออเพราะว่าวันเกิดปีหน้าอาจจะแบบว่า จัดแบบมินิคอนเสิร์ตขึ้นมาเลย
สาธุเหมือนกันครับ
สาธุเหมือนกัน
ตอนนี้ผมเป็น
หรือไม่ได้
ครับก็จริงๆแล้วตอนนี้ผมอยู่คนเดียวด้วยผมก็ไม่มีคนที่จะโดนเป็นเพื่อนผมก็จริงๆแล้วก็เร็วเร็วๆนี้ครับผมก็อีกภายใน2-3 เดือนนี้ได้ดูแน่นอนครับผมตอนนี้ก็กำลังเร่งถ่ายกันอยู่นะฮะ ซีรีส์ก็จะค่อนข้าง feel good มากๆเลยเราได้ดู EP 1แล้ว
อื
ก็รู้สึกว่า
ม
สนุกสนานครับผม
ได้ดู EP 1แล้วได้ดูคนเดียวเลยใช่ไหม
ก็ดูกับทั้งเพื่อนๆในเรื่องครับผมใช่ครับใช่
เดี๋ยว 11 ท่านนะครับ
ครับ
Alright, so the MC has asked on the spot.
ใครที่นั่งเลขคี่ครับตกรอบหมดเลยครับ
Okay, so for the first question, anyone who sit in the odd number sitting number will be eliminated. Yeah, so those who sit in the even number sitting will continue to the next round.
It's okay นะ It's okay นะ
ผมอยากจะถาม คำถามแฟนคลับว่า ปอนชอบเลขคู่หรือเลขคี่ครับ
ครับก็ฮะ ชอบเลขคู่ฮะ
ชอบเลขคู่ใช่ไหมครับ
ชอบเลขคู่เพราะว่าเลขคี่รู้สึกมันโดดเดี่ยวไปหน่อย
อ๋อ
รู้สึกว่าเลขคู่มันเหมือนกับว่ามัน มีคู่อะไรเงี้ยชอบ
โอเคฮะ
Alright, so after the conversation, there will be a mic with And kind of thing. So the first question is that would one prefer odd or even number? And the answer is even because odd number is too lonely for him. Sounds too lonely.
โอเคครับ ก็นี่คือหนึ่งในเกมข้อแรก ปอนตอบ
The next question is, which one is your most favorite number? Only one number.
Let's guess. What do you think? Two? You sure? Five? Huh? One? 14? เลขคู่
เลข
อ๋อเลขคู่เหรอครับ เออใช่ใช่จริงมันมีในใจแล้วล่ะ
เป็นเลขหนึ่งหมายเลขไม่ต้องคู่ไม่ต้องคี่แล้วแต่เลยก็ได้คู่หรือคี่ก็ได้ใช่
You can pick both even or odd number, okay? อาจารย์เอาละเลือกได้ยัง
เลือกได้เลยครับ
ต่อไปตามผมใช่ไหมผมต้องเลือกสักเลขใช่ไหม
ใช่เลือกสักเลขเลยครับ ชี้ชะตาเลยครับ
จริงๆแล้วผมชอบเลข14ครับผม
เอาเป็นเลขเดียว
ก็ เหมือน เลขเดียวด้วย
ใช่เลขเดียว1 ถึง 9
1 ถึง 9ชอบเลข2ครับ
ชอบเลข2
ครับ ชอบทะเลครับ
ชอบสีนี้ด้วย
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว
ใครไม่ได้ตอบทะเลนะนั่งลง